ครับ
ได้หลายบ่
เปิดจะขวดค่ะ ร้อนนะคะ
อากาศดีนะครับไม่ร้อนมาก
อยู่แถวไหนคะ
ถูกปะ
พุทธมณฑลสาย
หนึ่ง
หนึ่ง
1
อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ
ครับ
เอามานี่กันได้ไหม
ชิมก่อนปรุงบ่
ปรุงอย่างเดียว
ไม่แจ้งเตือนเลยต่อ น้ำไม่ค่อยแจ้งเตือนช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ ช่องไฟ ของลายเขาดีดี ก็ยำหมูเสียนแซ่บ สมๆอยู่
โบราณ ไม่อ้วน
ปลาจีนเล่นแถวไหนครับปลาจีนที่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้คิวงานน่าจะออกแล้วนะ
วันที่ 7
เจ็ดนี้ได้ปลาจีนนะครับปลาจีนบุรี ปลาจีนบุรีพี่น้อง
ถูกต้องปะนี่ เส้นก็เป็นยังไง
รอเข้า sound check บรรยากาศดีมาก ไม่รู้ว่าร้านชื่ออะไร แต่ว่าก็ เลิศอยู่
รู้นะพูดได้ไหมครับ ชื่อร้านไหมหูอยู่ด้วย
โอ๊กโอ๊กเหรอ
กูกู
ยาดมลูกค้าที่รอนะครับ ต้องขออภัยด้วย ตอนนี้สินค้าหมด มาเท่าไหร่นะ12ยาดมมากวันที่12พี่น้อง12ถึงจะมีขายนะครับ ตอนนี้สินค้าหมด หมดตั้งแต่ตอนไปบาเลนแล้ว หมด
ตอนนี้ตะกร้ามี50ชิ้นนะ
เอามีเหรอ
มีเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้
ปล่อยปะล่ะ
ไปอยู่หมดเลยนะ50ชิ้น
ไอ้ไปกดเอาซะ
ได้คนละปกติกระปุกจริงๆมันเป็นสต็อกที่ตีกับลูกค้ามาเขาเพิ่งอัปเดตมาเมื่อกี้
ปล่อยจริงเหรอ มีสต็อก50ชิ้นเอาไหม แค่แรดมาว่าสั้น มีสต็อกแค่แรดมา50ชิ้น มีแค่แรดมา50ชิ้นพี่น้อง เอาปะ
อเมริกาโน่ร้อน
มาจิ้มมานี่
ไม่สมบัติ
แกงส้ม
แซ่บอยู่เด้
ชะอมกรุ้ง
แต่ว่าเกี่ยวกับแป้เห็นในห้องบริตักกินซ้ำซะ
ต่อใกล้ต่อใกล้อย่างเงี้ย
ยำเส้นอร่อย
ย่ำแดงเสียสมัครโหดอีก สมัครตลอดนะครับสมัครมาเลย รับบ้าน ตอนนี้บอกพ่อคนแล้วต้องการโฮสไม่อั้นเอามาเลย ขออนุญาตนะครับมีสินค้า50ชิ้น ขึ้นให้แป๊บเดียวพอ
ได้คนละหนึ่งชิ้น
ไม่มีกด2บอก
ได้แล้วปะ
ไม่มี
ว่าตัวมากขายแบบว่าตัวมาก
50 ชิ้น เพราะว่าอะไรเพราะอันนี้ลูกค้ากดแล้วมันตีกลับใช่ไหม จะเอาก็เอาพี่น้องเพราะว่าอันนี้คือมีแค่สีดีบริตัวรอมี50ชิ้น ยาดมฟินแหงใครเอาไปแล้วรีวิวหน่อย เมื่อวานนี้ผมเห็นคนรีวิวเยอะมากใน TikTok คนรีวิวเยอะมาก79 บาทนะครับ
ไป
79 บาท79 บาทพี่น้อง ผมเบนเลยกูบอกกิน
หลัง ไปน้อง
หอมกว่ายี่ห้อดังๆไม่อวยค่ะ เราไม่กล้าว่าใครหรอกพี่น้องเราก็หอมแบบของเรานี่แหละ กระปุกละ79 บาทนะครับ ใครกดแล้วหมดเลย อันนี้50ชิ้นนี่คือลูกค้าตีกลับเลยไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ย บ้านได้ใส่ได้พี่น้องบ้านได้แก่พร้อม
หมดแท้ <laughs> หมดแน่นอนเหลืออีก 15
มันก็ไม่อย่างล้นมา
15 ชิ้นนะครับ
50 ชิ้นจริงๆนะในตะกร้าหมดแล้วหมดเลย
เอาปะ
ขอสวย
โอ้เสียดาย
อาหารแซ่บนะอะไรไหม
ถึงเป็นพอดีอยู่
พอดีไหม
สูดดมเข้าไปไม่แห้งถึงปอดเลยค่ะบอส ใช่ครับ หอมมากไม่ซื้อคือพลาด อย่าไปบอกเพิ่น เพิ่นจะได้ดมของดี อย่าไปบอกเขาที่ลาเขาจะหู้ดมแต่ห้องนี่ล่ะห้ามไปบอกคนนะว่ามันหอมเพราะว่ามันจะพอไม่พอขาย
เออเออตอนนี้
อย่าไปบอกคน
ไม่อีก ใช่สองว่า
ชิคเก้นเหรอ กูได้กินอีก จะไม่กินนะ
ก็เลยกินเถอะวะ throw out
หมด
จบ
จบ
สั่งเรื่อยๆเลยค่ะมา
หมดแล้วจ้ะ เหมือนแล้วพี่น้อง หมดแล้วนะครับขออภัยด้วยจริงๆไม่ ได้ตัวหมดอีหลี
เนี่ย
นอกจาก ต้องรอนี่สิเป็นไหมไม่มีตีกลับเลยใช่ไหม
ไม่แล้ว
พลาดมากใครไม่เชื่อแนะนำให้สั่งหลายกระปุกก็เลยนะคะ อันเดียว ยังต้องรอมาให้คนหิ้วจากเมืองไทยมาสั่น
อุ้ย
ปื๊ด พี่อายุมันหนอกจะสั่งเดียวทัว
มีแค่นั้น
ตะกร้าขึ้นมายังไงพี่ ตะกร้าขึ้นมายังไง ตะกร้าตอนนี้มันขึ้นมายังไง ไม่ได้ตั้งระบบอันหลอกลวงไอ้คนซื้อดิมันเหมือนอีหลีใครสิอยากได้เงินคนนะพี่น้องใครอยากได้เงินคนอยู่แล้ว ใครอยากขายอยู่แต่มันไม่มีแค่เนี้ยของมีแค่เนี้ย มีมาป่าหนึ่งยังมาป่าพี่อาพี่อ้วนกันนะ
เย็น
แคทแลนด์ไหม
ฝากไปก่อน
เย็น
ฮะ
บ่หวานเลย
ฝากไปก่อน
พี่ธัญญา
อันเดียว
มีอันเดียวแคทแลนด์อันเดียวอีหลี
หวานน้อยไหม ให้ลองชิมหน่อย
หาทีมงานเพื่อนหามีพี่โอนหามี
กัน
พี่เป็กเดี๋ยวแบบนี้
เอาซ้ำกันครับ
กับว่ามันยังกะ
อันเดียว บอกได้แล้วใช่ไหมครับ พรุ่งนี้
สรุปกินคนเดียว
พรุ่งนี้โดนเรียกตัว พี่น้อง
บอม เฮ้ยอันมันหวานมากเลย
ขาหมูเยอรมันไหมล่ะ
เดี๋ยวสิกินไหมครับ
โปรตีนนะ
อยากให้เจนนี่มาร่วมร้องเพลงด้วย
คอลลาเจน
เจนนี่ไหนครับ
เอาไหม
เอา
หวานนิดนึง
ดิสวันหนึ่ง
มันมีแต่แป้งนะ
ก็ดีอยู่บ่อ้วน
ขาหมูเหรอ เห็นไหมฮะ
ด่วนบ้าง
อันนี้ก็เร็วอยู่นะ
ต้องถามว่านั่นแหละก็ โดยเฉพาะเราจะกินเนาะจะเกิดลิมิตฉันแล้ว
หืม
เห็นไก่ตัวอดออก ที่มันจะลายพวก กินอยู่บนลง
กินให้อิ่มค่ะตกแรกมันสิบ่ได้กินค่ะอัน
ว่าจะสั่งอยู่กระปุกหนึ่ง
อดยามนี่ก็ไปกินยามมื้อแลงค่ะ
หมดแล้วเสียดาย
ไม่กินแล้วมีให้กิน
จักพันบุญมื้อนี้
เห็นราคาอยู่กับแอบอยู่ ร้านโอ๊กแลนด์อุ้ย รู้ได้ไง
ก็แอบอยู่ก็เลยสั่งไง
ราคาก็แอบอยู่
กินข้าวเขากินโอมากาเสะโตเกียวก็ต้องหากินอะไรแบบนี้แหละ
ยาดมหอมมาก
กินขอบกินโอมากาเสะดิ
อ่าฮะโปกีโพสนะ
เพิ่มตะกร้าไม่มีสินค้าแล้วครับพี่
เดี๋ยวแล้ว
อยากขายให้อยู่ อยากขายให้อยู่แต่ว่า มัน ต้องรอที่10
ตัวเอง
ต้องรอที่10
คนละร้านเนี่ย
ยาสียาดมของเรานี่เป็นกลิ่น
ขา หมูเยอรมันนานไหม นานไปไม่เป็นไรครับ
มันบอกเลย แต่ขึ้นบนนี้อร่อยนะ ถ้าทำแบบนานๆอร่อย แต่จากว่าเกือบ5 โมง ไปเจอโพสต์หนึ่ง อ๋อ ไปทำหน้ามาที่เกาหลีหรือเปล่าคะหน้าแปลกๆไม่ได้แปลกนะครับเพราะยังเหมือนเดิมหน้าไม่ได้แต่ง ร้อนอบอ้าวไหม
ก็เลยแปลก
อากาศดีครับพี่น้องอากาศดี เลขออกระบอกออกยัง ออกเลขทัวร์เขาบ่นี่ ยังก่อนเลขทัวร์เขายังก่อน
109
222/3-4
เลขทูบ
อ๋อ
109 190
109
โอเค109ลุ้นนะ ลุ้น109นะบันนี้มื้อเนี่ย ขัดออกเนี่ยคือผาดแห้งพอบริสุทธิ์เลยบริสนใจเลยว่าเนี่ยพออยากหลายอย่างหลาย แต่อีซี่เลยซื้ออยู่
ออกไป
ออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยส่ง
ที่ ล่าออก
356
อีก15 นาทีหรือเปล่า
ออกแล้วนะ
เลขละเลข2ตัว31 356กับ31
5 6กับ3 1
356กับ31
อะไรคือใกล้คะ
ใช่
อ๋อเมื่อคืนฝันอยู่
แน่
เด้อผู้เฒ่าบ้านเฮา
อุ๊ย
กูว่าแล้วจ้าเนี่ย
ฉันฝันว่าฉันตายน้ำจมน้ำ แล้วก็มีคนไปช่วยฉัน
นะ ได้ปะเนี่ยอายุปะเนี่ย
ไม่รู้ว่าตีเป็นอะไรได้
โจอี้
สัก เลขอะไรนะ35หรอ
35
อุ้ยฉันเกิดพศ35
356
ฉันเกิดพศ35วันที่6อ๋อ
บ่ได้ล่าเลยครับอยู่ตัวก่อน
เอา
บ้าเหรอบอก
บ่ล่าแล้ว
ถ้าซื้อเหล็กอย่างเลยปูซะเดียว
ไม่งั้น
เพราะเราเหล็กออกปุ๊บคนเมืองจากพันจาก2,000ปุ๊บหรือพันเดียวออกไปเมืองเหล็ก
หรือ
31อ๋อมาทำบุญเขาบอก
โอ
ใครจะไปขึ้นพ่อซื้อ้
ย
ใครจะไปขึ้นพ่อเนาะ
เจ้ากับฉันเป็น
ขึ้นพ่อ
อหย่างก่อเลยว่าอหย่างก่อ
คือไปซื้อเองเหรออีแม่ ไม่แต่ถ้าคนคิดได้ก็คิดได้นะเอ้ากูไปซื้อดีกว่ากูคนซื้ออันนี้กูไปหาซื้ออันใหม่ดีกว่า
คิดได้อยู่คิดได้หลัง4 โมงแลง
31
อย่างนั้นคนไทยในเกาหลีไม่ได้ถูกเลขนะ
เขาไม่ได้ถูกลูกเพื่อนเขาถูก
บ่
อันที่เมย์แซมพูดใช่ไหม
48 ล้าน
แม่แซมกับว่าพูดกันทีละใช่ไหมอ่านคนละบอก
<laughs>
ใช่ครับบอสไปอ่านอีกก็แน่ ไปอ่านเอ้ยพ่อแม่นตัวนี้มาสั่น
อ่านไม่ซีมาดู
ขากลับมาจากกันนั่นแม่
นี่แหละ คนส่วนใหญ่ของคนไทยเสพสื่อ
วันนี้มีงานที่อีสาน ฝั่งธนนะครับ เข้ามาอย่าโดนหมดแล้วงือ ตอนนี้เราสมัคร host นะ ใครอยากเป็น host มาสมัครเลยเพราะว่าตอนนี้เราขาด host มาก host มี70คนไม่พอ
บอกไปโอเค คือไป
ขอทิชชู่
แฟนผมอยู่ข้างหลังคุณ จริงเหรอ คนไหนชื่ออะไรพิมพ์เข้ามา
พนักงานเหรอ
คุณ NE คุณเน็กคุณเนกอะไรเนี่ย
แฟนพี่ชื่ออะไรคะ เนกนั่น
เนก
แม่งอ่ะ
คุณเนกมาคอมเมนต์อยู่ในนี้ แฟนผมอยู่ข้างหลังคุณมานะ
เมื่อกี้ฉันเห็นแฟนคุณไปรับ
ใครไม่รู้
ลูกค้าผู้ชายเมื่อกี้ค่ะหล่อมากด้วย เราสารไป
อ่ะ
ไม่น่าจะเป็นลูกค้าธรรมดาละค่ะเอา บอกไปเลย
อุ้ยอยากใครดมให้ไม่ต้องใครจะได้ดมผมมีปัญญา
เดี๋ยวโทรหาเจ้าหน้าที่ TikTok
เอาคนซัมบลา
บอมเอานี่ไหม
ประมูลเลย
เมื่อไรเขากวดเอาสิล่ะกวดชั่วข้าวก่อน โรงงานมาท่านกวดเองเลย
แต่รับมีบอลใส่ได้สมีอยู่เด้
เป็นยี่ห้อบอ ไม่ยี่ห้อมันหอมเฉพาะกลิ่นไอ้หอมเฉพาะกลิ่น กลิ่นของเราหอมอย่างเดียว กินอะไรเอา
เฮ็ดอันนี้ไงมาแถมเลยซื้อ20
ไม่เราไม่ทำอันใหญ่มันไม่พรีเมียม
เอาแถมไหมแบบ
ไม่พรีเมียม
ซื้อ100แถม
ฉันจะทำยาดมอันที่เล็กที่สุดในโลก เขาไม่ใหญ่มาเขาเอาอันเล็กที่สุดในโลก
มันอีเสียเฮ็ด
แต่ส่ำนี้ก็ยังเสียอยู่
อ๋อเห็นคนเขามักอย่างที่มันแบบมีอันแบบที่สุดที่สุดมันบอเข้ากันให้หน่อยๆไหม
ฉันทำเคส
บริสั่งมือละอันหมดดิ
กาแฟแก้วบึ้มบึ้มบอกต้องนอนในคืนนี้ ไม่ได้กินกาแฟอย่างนี้มาหลายวันแล้ว วันหนึ่งก็ไม่ได้กิน กินมั้ว
60 บาทโอนไป
ไม่เมื่อวาน
50 บาท
กาแฟเมื่อวานนี้ บ่แซ่บยี่ห้ออย่างวะ
อเมริ
มันคือสารน้ำเด้อ
แต่พรีเมียมอร่อยจริงนะ บางสาขามีบางสาขาไม่มี
แล้วแต่เจ้าของแฟรนไชส์หรือเปล่าว่าเขาจะเอาเข้ามาหรือเปล่า
แล้วแต่สาขา
นกแก้วบ่
อืม
แม่นแต่ว่าแซ่บอีหลีซิมแล้ว
อะไร
มันนี่มีอันกระดาษติดอยู่แก้ววะ
ใช่
อืม
มันจะเป็นแก้วอีกแบบ
แล้วแต่สาขา
กระตัวเข้าไปเรื่อยๆล่ะ
แต่ที่จริงก็คือเก่าดิ
เพิ่มเออ เพิ่ม10 บาท
ไก่แซ่บบ่ มันเป็นกระเพดบ่
แพ้โคฟิล์ม
บ่ฉันอิ่มอย่าบืนเขาจะอิ่ม
มันฉ่ำดี
ทำไหมซูซี่ไหม
เมื่อวานก็เบิดมือไก่ก็ได้ ไก่หมดละมุนลิ้น
เออหมู่บ้านอันก็ขออยู่โรงแรมเหมือนบอ เหลือเยอะไหม
หมด
บ่เหมือนบ่เหมือน เขาพันเหมือนอยู่ผมไปกิน
โอ้ย
ฉันกินอันปลาดุกฟูวันจานหนึ่ง
ก็เป็นเหลือหลายๆสะดอก โอเค
เหลือปลาดุกฟูเหลือ
อีสานฝั่งธนอยู่ฝั่งไหนของกรุงเทพ
ข้าวปุ้นเหลือ
อยู่พุทธมณฑลสายหนึ่ง
อร่อยอยู่
พุทธมณฑลสายหนึ่งพี่น้อง
อุ๊ย
TikTok มันสามารถจองสินค้าได้นะ14 วันให้กดตะกร้าได้
เฮาน่ะสิแล้วบ่
เขาชัวร์บอ
จะเฮ็ดบ่เฮ็ดดอกบ่ได้เดือดร้อนมันนั่น คันเฮ็ดแล้วกัน
ลง
มันถ้าเกิดไม่สมมาทำเสียมันเสียเครดิตเลยดิ ตะกร้าบ๊ายบายนะ
ตะกร้าบายบายจริง ใกล้วัน
ถ้ามันจ่อพุ่นล่ะจ่อกันอีก 4-5 วันสินะอันนี้มันที่หนึ่งแหม แต่ว่าแดนใหม่ยังไม่รู้จะได้ไปยุโรปใช่ไหม เพื่อเปลี่ยนตัวหน่อย มันดีใจมัน
ส่งให้ลูกค้าดูอยู่
ขายกี่โมงเขาขายกี่โมง
ดีใจอยู่ดอก
4 โมงกว่า
4 โมง
4 โมงแล้วบ่
ภาพเบอร์
เติมเน็ต
ภาพมันนี่พี่น้อง pre-order ไม่ได้หรอคะผมไม่อยากให้ pre-order พี่น้อง ผมอยากให้สั่งมันแบบสดๆเลยมันยังมวน
กลัวโรงงานคาดเคลื่อน
รอแป๊บนึงนะครับกำลังไปตัดต้นงาโกกไม้มาทำสมุนไพรอยู่
แบบนี้
รอนานแล้วนะ ขอโทษจ้า นี่
คือสร้างหวานแล้วกันเนี่ยหวานไทย
ผู้ใดสั่งว่าหวาน
หมดจ้าขอบคุณครับ
มดอันนี้หวานนะแต่กินอันนี้ บ่หวาน
บัวไอไปกินอันนี้ก่อน
หวานไหม
มันก็หวานอยู่เด้
ก็นี่ไงน้ำตาล
อันนี้มัน
มันใส่ได้
เยี่ยมมาใกล้นะ
น้ำตาล อันนี้น้ำตาลเลิศค่ะ